สวัสดีครับจากสวนขนุนทองคีรีนะครับ วันนี้เป็นวันที่ มีแดดวันแรกนะครับ มีแดดวันแรก หลังฝนตกติดต่อกันมาเป็น เวลาหลายวันนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา ฉีดพ่นลูกนะครับ ฉีดพ่นลูก ตัว ยาที่ฉีดนะครับ ก็ผมก็เคยลงคลิปไปแล้วก็จะเป็น แคลเซียมนะครับ แคลเซียม ตัวแคลเซียมนะครับ ตัวแคลเซียม ช่วงนี้นะครับ แดดออกนะครับ เวลาฉีดพ่นไปนะครับ เขาก็จะ นำไปใช้งาน ได้เลยนะครับ เพราะว่าแดดออก คือถ้าเกิดแดดออกนะครับ มันจะมีการ ระเหยของน้ำนะครับ การระเหยของน้ำตัวแคลเซียมนะครับ เขาก็จะเคลื่อนที่ได้ดีนะครับ เคลื่อนที่ในท่อน้ำนะครับ เขาก็จะ ถูกนำไปใช้ได้เลยนะครับ ก็คือฉีดพ่นที่ลูกโดยตรงนะครับ แล้วก็ จะมีผลต่อ คุณภาพของขนุนนะครับ เช่น การเข้าสีนะครับ การเข้าสีแล้วก็ การแตก ของผลนะครับ แล้วก็ ลักษณะของเนื้อขนุนนะครับ ยังไงก็ฝากเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ